สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัชชา ประดิษฐ์นะคะ ชื่อเล่นบุ๋มบิ๋มค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคามค่ะ ส่วนตัวนะคะมีนิสัยที่เป็นคนที่มุ่งมั่นและก็อดทนสูงมากเลยค่ะ และยังเป็นคนที่ขี้เล่นชอบยิ้มแล้วก็เข้ากับคนง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาหนูได้ทำงานนะคะ จะเป็นคนที่จริงจังกับงานมากๆค่ะ แล้วก็จะมุ่งมั่นเพื่อจะให้งานออกมาได้ดีที่สุดค่ะ ส่วนแรงบันดาลใจในวัยเด็กที่อยากเป็น ครูนะคะ จะเป็นเหตุการณ์ที่หนูกำลังเล่นคุณครูสอนนักเรียนกับเพื่อนๆอยู่ค่ะ แล้วพอถึงตาหนูได้สอนนะคะ ก็จะสอนไปตามประสาเด็กใช่ไหมคะ แม่หนูก็เลยเข้ามาชมว่า เอ้ย อีหลาไปเป็นครูซะเปียงใหญ่ขึ้นมันคือแท้ล่ะ หนูก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นครูจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ส่วนความคิดเห็นเกี่ยวกับ Chat GPT นะคะ ที่นักเรียนลอกจนเกิดความเคยชิน หนูมีความเห็นว่ามัน จะเกิดผลเสียต่อร่างกายเด็ก ทั้งในด้านความรู้ที่ไม่พัฒนาและสมองก็ช้าด้วยค่ะ หนูก็เลยอาจจะแก้ปัญหาโดยการที่ จะเข้าไปอธิบายกับเด็กก่อนนะคะว่าเนี่ย ถ้าลอก Chat GPT บ่อยอะ่ะมันจะไม่เกิดผลดีในตัวเรานะ มันจะไม่เกิดการพัฒนาในตัวเราเองด้วย แล้วก็จะเข้าไปสอนตัวต่อตัวกับนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจในตรงนั้นนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนโฟกัสได้มากขึ้น แล้วก็ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าหนูจะได้เจอกับพี่ๆค่ายที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ